สถานที่บำเพ็ญบุญ ของคณะศิษยานุศิษย์คณะชาวพุทธเรา สืบต่อไป ตอนนี้ถ้าหากบวชหลวงตาแล้ว เราจะปล่อยโล่งว่างไป ไม่มีกิจกรรมอะไรขึ้นมา เหมือนเขาครั้งที่องค์หลวงตาอยู่ สวนแสงธรรมแห่งนี้มันก็จะรกร้างไป มันก็จะเศร้าหมองไปเรื่อย เหมือนสถานที่ที่รกร้าง มันก็หมดคุณค่าหมดความหมายไป เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นควรอย่างนี้แล้ว เราในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา เราก็เลยปรึกษาหารือลงมติว่า ควรจะ จัด งานบุญประจำ โดยการใช้วันเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือน มาเป็นวันงานบุญ โดยค่ำวันเสาร์ เราก็จะมีการลงศาลาสวดมนต์ไหว้พระนำคณะศรัทธาญาติโยม ไหว้พระทำวัดค่ำเจริญพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเรา จากนั้นก็จะได้ปรารภธรรมะ เพื่อจะมีแนวทางในการประพฤติปฏิบัติธรรมอบรมจิตอบรมใจของตนเองต่อไป หลังจากนั้นเราก็จะมา อบรม จิตใจด้วยจิตตภาวนาสักครู่หนึ่ง จนได้เวลาพอเหมาะพอควรก็เลิกแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อน ส่วนมาถึงเช้าวันอาทิตย์ ช่วงเช้าเราก็จะมีการใส่บาตรถวายภัตตาหารต่อครูบาอาจารย์ ที่มาร่วม งาน สวนแสงธรรมในเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือน หลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาถวายภัตตาหาร หลังจากถวายภัตตาหารเสร็จคณะสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จคณะศรัทธาญาติโยม <coughs> ได้ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว <coughs> เราก็จะรวมกัน <coughs> เพื่อการทอดผ้าป่า สมทบทุนไว้ เพื่อจะเป็นกองทุนที่จะดูแล บริหารซ่อมแซม บูรณะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ในสวนแสงธรรมเราแห่งนี้ ให้มีความมั่นคง และมีความพร้อม ที่จะต้อนรับครูบาอาจารย์ รับคณะศิษยานุศิษย์ชาวพุทธเราเพื่อในการบำเพ็ญบุญ หรือเพื่อในการศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมกันต่อไป แล้วหลังจาก การทอดผ้าป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน พิเศษขึ้นมาอันหนึ่ง โดยการจะมีการหล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่น เท่าองค์จริง เป็นทองเหลือง5องค์5รูปขึ้นมา ในวันพรุ่งนี้ หลังจาก ในการทอดพระป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการหล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่น ขึ้นมา5รูป5องค์ องค์ที่1เราจะไปมอบไว้ อัญเชิญไปมอบไว้ที่ห้องพระ โรงพยาบาลราชวิถี เพื่อจะเป็นฝันเป็นกำลังใจให้แก่ คนไข้หรือญาติคนไข้ ที่เข้าไปอาศัยรักษา ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่โรงพยาบาลราชวิถี เพื่อจะได้อาศัยบารมีธรรมแห่งองค์หลวงปู่มั่น ซึ่งมีความเมตตาต่อผู้คนทั่วไปอย่างไม่มีขอบไม่มีเขตไม่มีประมาณ ได้คุ้มครองปกปักรักษาหรือบรรเทาความเจ็บไข้ได้ป่วยของคนไข้ ที่เข้าไปโรงพยาบาลราชวิถีเพื่อเป็นฝันจะเป็นกำลังใจให้แก่คนไข้เหล่านั้นให้มีกำลังใจในการดูแลรักษา แล้วก็เป็นกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ แพทย์พยาบาล ที่อยู่ในโรงพยาบาลนั้นด้วย ส่วนองค์ที่สอง <coughs> ก็จะได้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ที่วัดธรรมสถิต ที่วัดหลวงพ่อสุชินจังหวัดระยอง เพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะ ของคณะศิษยานุศิษย์ในวัดธรรมสถิตต่อไป องค์ที่สาม เราก็อัญเชิญไปที่ วัดป่าภูแปก หลวงปู่เฉลิมที่เมืองเลย องค์ที่สี่ เราก็จะอัญเชิญไปที่ หลวงตาเฉลิมที่อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร องค์ที่ห้าเราก็อัญเชิญไปที่เจ้าคุณปัญญา คือหลวงพ่อออส ที่อุบลราชธานี อะไรวัดอะไร อะไรหนองอะไร โครงการอะไรนะ <coughs> หนองอะไรนาอะไร ไม่ที่เขาทำโครงการนั่นนะ โคกหนองนา <laughs> เป็นที่ร่ำลือทั่วประเทศไทยเลยว่า โคกหนองนา <laughs> ท่านเป็นพระที่มีความรู้มีความสามารถในเรื่องทางไฟฟ้าทางโซลาร์เซลล์ โด่งดังชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ท่านไปพัฒนาไปส่งเสริมโรงเรียนอะไรต่ออะไรต่างๆนี่แหละ5องค์ที่เราจะหล่อในวันพรุ่งนี้เราจะไปอัญเชิญไป ในสถานที่สำคัญสำคัญ5แห่งดังที่กล่าวมาในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นจึงนับว่าจะเป็นบุญเป็นกุศล สำหรับพวกเราที่ได้มาร่วมหล่อกันในวันพรุ่งนี้ เป็นอย่างยิ่ง ส่วนในวันนี้เราก็จะมีการเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล ในงานของเราในวันพรุ่งนี้พร้อมด้วย เนี่ยแหละอันนี้เพราะฉะนั้น บุญ เสาร์อาทิตย์ในเดือนพฤษภาคมนี้ จึงเป็นงานบุญสำคัญเป็นกรณีพิเศษขึ้นมา คือมีการหล่อรูปหล่อองค์หลวงปู่มั่นขึ้นมา ซึ่งเป็นบุรพาจารย์ ของพวกเราชาววัดป่าหรือเป็นบุรพาจารย์ ของพวกนักปฏิบัติธรรมทั่วไป จะว่าบอกว่าทั่วโลกก็ได้ เพราะทุกวันนี้ เราไปต่างประเทศไปประเทศไหนประเทศไหนถ้าว่าเป็นชาวพุทธแล้วไปถามดูสิว่า ในประเทศนั้นประเทศนั้นไม่ว่าฝรั่งมังค่าอะไรต่ออะไรขึ้นชื่อว่าชาวพุทธแล้ว ถามว่าเรารู้จักครูบาอาจารย์ท่านใดบ้าง เขาก็จะบอกว่ารู้จักหลวงปู่มั่น ถามว่าทำไมรู้จักเคยเห็นหลวงปู่มั่นเหรอเขาบอกเขาไม่เคยเห็น แต่เขาได้ยินชื่อเสียงหลวงปู่มั่น แล้วก็ได้ศึกษาธรรมะ จากองค์หลวงจากที่องค์หลวงปู่มั่น ท่านได้ฝากไว้ แล้วก็จากนั้นก็ได้แนวทางการประพฤติปฏิบัติธรรม มาจากครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่มั่น เพราะฉะนั้นจะกล่าวไปถึงองค์หลวงปู่มั่น ทั่วทุกหนทุกแห่ง โดยเฉพาะ เมื่อกี่ปีผ่านมาเนี่ย 4-5 ปีที่ผ่านมา ที่องค์หลวงปู่มั่น มีอายุวัฒนะถ้าท่านอยู่เจริญอายุวัฒนะมาถึง150 ปี ท่านก็ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก ประกาศเป็นบุคคลสำคัญของโลก เพราะนั้นจึง องค์หลวงปู่มั่นจึงเป็นที่รู้จัก ของชาวพุทธทั่วโลก ทีนี้วัดป่า ที่ก่อเกิดมาหรือ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะจิตตภาวนา โดยส่วนมากก็แล้ว ก็ได้ รับการนำทางคือมีธรรมะในการนำทางในการปฏิบัติธรรม ก็ล้วนแต่ออกมาจากองค์หลวงปู่มั่น เป็นบูรพาจารย์นำพาประพฤติปฏิบัติมาถึงทุกวันนี้ เพราะนั้นการ ได้สร้างได้หล่อรูปเหมือนองค์หลวงปู่มั่น เพื่อเป็นที่กราบไหว้เคารพสักการะ ของคณะศิษยานุศิษย์นี้ จึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็จะเป็นมงคลอย่างยิ่งสำหรับพวกเราผู้ที่ได้ร่วมกัน ในการหล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่น ในคราวครั้งนี้ องค์หล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่นในคราวครั้งนี้เนี่ย รูปหล่อหุ่นที่ทำในครั้งนี้ ที่ก่อเกิดขึ้นมา ก็เกิดขึ้นมาจาก การปรารภ ของหลวงพ่อกับชาวคณะจังหวัดสกลนคร ก็มีท่านแขวงประสิทธิ์ที่นั่งถือโทรศัพท์อยู่นี่ผู้หนึ่งแหละ คือเราได้ปรึกษาหารือกันอยู่ในจังหวัดสกลนคร ทางพ่อค้า ทางนายก เทศมนตรีเทศบาลนายกอบจทั้งผู้ว่าศาลทหารตำรวจอะไรต่ออะไรต่างๆบอกว่าจังหวัดสกลนครเนี่ย เป็นจังหวัดที่องค์หลวงปู่มั่น ท่านได้ตั้งไว้เป็นจุดศูนย์กลางของกรรมฐาน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปถามทั่วไปว่าหลวงปู่มั่นอยู่ที่ไหน ก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่มั่นอยู่ที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครนี้เป็นศูนย์กลาง ของพระกรรมฐาน มีวัดป่าสุทธาวาส เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีงานวันบูรพาจารย์ คือวันที่ 31 มกราคม เป็นวันบูรพาจารย์ซึ่งเป็นวันตรงกับวันพระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่มั่น ตอนนี้เราบอกว่าจังหวัดสกลนครเนี่ย เป็นจุดศูนย์กลางของกรรมฐานมีองค์หลวงปู่มั่น เป็นองค์บูรพาจารย์ เพราะนั้นมันน่าจะมี หลวงปู่ มีอนุสรณ์สถานของหลวงปู่มั่น ไว้เป็นที่ระลึกหรือเป็นฝันเป็นกำลังใจ ให้แก่ชาวพุทธคณะศิษยานุศิษย์ทั่วไป โดยเฉพาะว่าองค์หลวงปู่มั่นได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกเป็นบุคคลสำคัญของโลก ก็เลยเข้าไปกราบเรียนกราบทูลสังฆราช สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชท่านก็เห็นด้วย ก็เลยบอกว่าให้อาตมานี่แหละมาเป็นหัวหน้าในนักการนำพา ก่อสร้างขึ้นมา ตอนนี้พอการสร้างเราจะมาสร้างหลวงปู่มั่นเนี่ย ทีแรกก็มี คณะศิษยานุศิษย์ก็เสนอว่าจะหล่อเป็นทองเหลือง ตอนนี้หล่อเป็นทองเหลืองเนี่ย หน้าตักเนี่ย17 เมตร สูง 22 เมตร ตอนนี้พอมาอาตมาก็มาคิดแล้วว่าถ้าหล่อเป็นทองเหลือง แล้วสถานที่ที่เราจะประดิษฐานหลวงปู่มั่นไว้เนี่ยมันเป็นเกาะ เขาเรียกว่าเกาะดอนเสาเอ อยู่กลางหนองหาน ห่างจากฝั่งจังหวัดสกลนครเนี่ย ประมาณ 400-500 เมตร ตอนนี้อยู่ที่เกาะเนี่ยมันมีความชื้นจากน้ำ แล้วก็ใต้ลงไปใต้ดินแถวนั้นน่ะมันจะเป็นน้ำเค็มมันจะมีความเค็มอยู่ใต้ดิน เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เป็นทองเหลืองเนี่ย อาตมาก็ว่ามันจะไม่ทน 3-40 ปีมันก็น่าจะทะลุแล้ว ก็เลยเราก็เลยเสนอว่าน่าจะเป็นหิน แกะเป็นหิน เพราะว่าหินมันไม่กลัวความชื้นมันอยู่ที่ไหนถ้าไม่ไปทุบทิ้งมันก็อยู่ของมันแบบนั้นแหละ อายุยืนยาวมันจะแพงขึ้นมาแพงกว่าโลหะซะอีก 4-5 เท่าตัว มันก็น่าจะยอมรับได้ ก็เลยตกลงว่าจะเอาหิน จะทำหิน เราก็เลย ลงหินลงที่หล่อพระเนี่ยก็เลยมาเสนอตัว ที่ทำรูปปั้นหลวงปู่มั่นเนี่ยก็มาเสนอตัว เราก็เลยบอกว่าเอาถ้าคุณเสนอตัวคุณลองทำหุ่นหลวงปู่มั่น มาให้เราดูก่อน ทำหุ่นหลวงปู่มั่นขนาดเท่าองค์จริงเนี่ยมาให้เราดูหน่อย เขาปรากฏว่าเขาก็ไป ทำมาเป็นปูนปลาสเตอร์ พอไปทำมาแล้วครูบาอาจารย์องค์ไหนองค์ไหนนับตั้งแต่นู่นแหละหลวงปู่ทุยหลวงปู่อะไรต่ออะไรเห็นนะโอ้ต่างคนต่าง ชื่นชมยินดีว่าเหมือนที่สุดเท่าที่เห็นหลวงปู่รูปหล่อหลวงปู่มั่นมาองค์นี้เนี่ย งามที่สุดเหมือนมากเดี๋ยวเอามาเทียบกับรูปถ่าย ผลที่สุดก็เลยว่าเอา มันทำอันนี้ ได้สวยได้เหมือนมาก ก็แสดงความชอบใจกันยกใหญ่ ในช่างนี่เขาก็เลย ทำเป็นปูนปลาสเตอร์ขึ้นมา ให้เราหลายองค์วัดไหนต้องการก็ทำมาให้ เราเห็นว่าเขาทำถวายเราหลายองค์เราก็ชักจะสงสารเขามันรู้สึกอะไรเอาเบียดเบียนเขาจนเกินไป เราก็เลยถามว่าเอาปูนปลาสเตอร์เนี่ยคุณลงทุนเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาลงทุน 3,000 องค์หนึ่งประมาณ 3,000 บาท เราก็จะจ่ายให้เขา 3,000 บาทแล้วก็มันไปกันแลกันไรอยู่ก็เลยเอาแบบนี้คุณทำมาเลยเราจะให้องค์ละ 5,000 เราก็เลยบอกว่าเอาวัดป่าวัดไหนที่ต้องการบอกมา เราก็จะ มอบให้ถวาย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 ไป ตอนนี้ก็ทำมา หลายร้อยองค์ ที่สุดแล้วทางช่างนี้เขาบอกว่าเอาแบบนี้แล้วกันหลวงพ่อ ทำถวายหลวงพ่อจ่ายมาแล้วก็แล้วไปแต่จากนี้ไปขอทำถวายหลวงพ่อ ทั้งหมดทำไปแล้วกี่องค์แล้วแขวง771 องค์แล้วนะนี่ มันกระจายไปนู่นนะแต่เหนือสุดไปถึงใต้สุดแล้วนี่เห็นไหมตะวันออกตะวันตกไปหมดเนี่ยนะ จนอาตมาจะว่าเอ้ยเบรกไปสักก่อน <laughs> ไม่ใช่ทำฟรีทำยกใหญ่เลย <laughs> ก็เลยเนี่ยแหละก็เลยมีบางวัด ก็เห็นก็เลยอยากได้เป็นทองเหลือง ก็เลยหล่อเป็นทองเหลืองครั้งก่อนเราหล่ออยู่ที่วัดปทุมวนาราม10 องค์ แล้วเที่ยวนี้เรามาหล่อที่สวนแสงธรรมที่5องค์ในวันพรุ่งนี้ นี่แหละอันนี้ความเป็นมาที่หล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่น ขึ้นมาที่เกี่ยวเนื่องกับองค์หลวงปู่มั่นเหตุการณ์เกิดขึ้นมาจากจังหวัดสกลนคร แล้วตอนนี้ก็จังหวัดสกลนครที่ว่าจะหล่อแต่ทำหลวงปู่มั่นเป็นหินเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนดำเนินการขอใช้ที่ดิน ขอใช้ที่ดินคือเกาะดอนเสาเอเนี่ย ก็เปลี่ยนแปลงจากที่ชุ่มน้ำของกรมประมง มาเป็นสวนสาธารณะ ก็ต้องผ่านไปถึงนู่นแหละผ่านถึงกระทรวง ก็ต้องลงกฤษฎีกาด้วยมั้งใช่ไหม มันก็เลยช้าตอนนี้แต่ตอนนี้ทางผู้ว่าทางอะไรต่ออะไรก็ร่วมมือกันอะไรต่ออะไรเรื่องกำลังเดินไปถ้าเราได้รับอนุญาต เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีการวางศิลาฤกษ์ จากนั้นเราก็จะระดมทุนในการสร้างหลวงปู่มั่นขึ้นมา ก็มีการเสนอราคาขึ้นมาเป็นหินไว้อาคาร่า หน้าตัก17เมตรสูง22เมตรทางนี้เขาเสนอ150ล้านใช่ไหม ทางนี้เสนอ150ล้าน แต่ว่าตัวอาคารตัวอะไรพวกนี้ก็ได้มีงบประมาณใช่ไหม จะได้ทางงบประมาณมาแต่องค์หลวงปู่มั่นเนี่ยจะต้องเป็นเงินบริจาค ก็เสียดายนะ เสียดายตอนที่เราเริ่มต้น จะตกลงว่าจะทำ สังฆราชท่านก็ถามว่าตอนนี้ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นที่เคยอยู่หลวงปู่มั่นยังมีใครบ้างที่มีชีวิตอยู่ ก็บอกว่ายังมีหลวงปู่วิริยังอยู่ ท่านบอกเอ้าแบบนี้ก็ต้องไปกราบหลวงปู่วิริยังไปบอกให้ท่านไปกราบเรียนท่าน ก็เลยแห่ไปกราบเรียน หลวงปู่วิริยัง หลวงปู่วิริยังก็เลยถามท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าจะทำกี่ปีเสร็จแล้วผู้ว่าบอกว่ากี่ปีนะ3 ปี3 ปี 3-4 ปีเสร็จ หลวงปู่วิริยังท่านว่าโอ๊ยมันนานไป เอาสัก2 ปีได้ไหม2 ปีได้เราจะให้200 ล้าน บอกโอ๊ยถ้าหลวงปู่ให้200 ล้านก็ได้แหละใช่ไหม ก็ตกลงเอาว่า2 ปีหลวงปู่ท่านจะให้200 ล้าน พอออกมาก็เลยบอกท่านผู้ว่าบอกผู้ว่า ให้รีบเร่งเลยนะเราไม่ได้แช่งหลวงปู่เลยนะแต่หลวงปู่อายุ100 ปีแล้วอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นต้องรีบ พอว่าไปนั้นพอออกมาปุ๊บโควิด ติดโควิดก็เลยทำอะไรไม่ได้หลวงปู่เลยละไปซ้ำพอละไปก็ต้องไปถามไปทางคณะศิษยานุศิษย์ขององค์ท่านเขาบอกว่าโอ้ยหลวงพ่อหลวงปู่ไม่ใช่มีปัจจัยนะปัจจัยมันมากับปากท่าน ใช่ไหม ท่านทำอะไรไม่ใช่ว่ามีเงินก้อนอยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นแต่พอท่านจะทำอะไรท่านก็พูดเงินก็ไหลมาไหลมาเช่นว่าทำเจดีย์ที่หนองผือนาใน300 ล้าน ก็ไม่ได้มีเงินทุนมาสักบาทหนึ่งท่านก็บอกอ้าวเราจะทำเราจะทำอย่างนี้มันก็ไหลมาไหลมาไหลมาปรากฏว่า2 ปีมั้ง2 ปีเสร็จ300 ล้าน ก็ไม่สะดุดอะไรเลย เพราะฉะนั้นปัจจัยมันมากับปากท่านมันไม่ใช่มีอยู่แล้ว เราก็เลยปักไปเลย200 ล้าน <laughs> ก็เลยเนี่ยต้องอาศัยแขวงนี่แหละ <laughs> ไปตัดถนนมาสักครึ่ง <laughs> เอานะเวลาพอประมาณแล้วเราจะมาสวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำเหมือนแต่ก่อนนะ